วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ นวนิยายสงครามสุดมัน จากผลงานของสยุมภู ทศพล ทหารขายชาติ หนึ่งอาทิตย์ได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว กองโจรชาวเขาเผ่ายางของ ซี ไอ เอ ได้รับการฝึกปรืออย่างหนักหน่วง ทุกคนสามารถใช้อาวุธและติดตั้งกับระเบิดได้อย่างคล่องแคล่ว สำหรับเรื่องเข็มทิศและแผนที่รู้สึกว่าจะไม่มีความหมายสำหรับพวกเขาเท่าใดนัก ความสามารถพิเศษของพวกชาวเขาทำให้กองโจรกลุ่มนี้สามารถจดจำภูมิประเทศในป่าทึบได้อย่างแม่นยำ และแล้วแผนการนำกำลังกองโจรชาวเขาออกก่อกวนเส้นทางโฮจิมินห์ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ร้อยตรีเล่าตง พากำลังทหารเกือบครึ่งจำนวนเคลื่อนที่ลงจากยอดดอยภูฟ้าหายลับลงไปในภูมิประเทศที่หนาทึบนั้น ส่วนผมคำเบ้ากองสีและคำใส แยกลงไปอีกด้านหนึ่งของสันเขา จุดหมายปลายทางก็คือโฮจิมินห์ที่คดเคี้ยวอยู่เบื้องหน้า พวกเราเดินทางกันตอนกลางคืนเส้นทางที่หนาทึบทำให้ลูกน้องทั้งสามคนของผมบ่นพึมพำเหมือนกับหมีกินผึ้ง เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ทั้งสองเครื่องทำให้การเดินทางล่าช้าไปจากธรรมดาอย่างช่วยเหลือไม่ได้ เกือบสว่างพวกเราก็ผ่านถนนพาตัวเองเข้าไปซุกซ่อนอยู่ในภูมิประเทศที่หนาทึบนั้นด้วยความระแวดระวัง คำเบ้าจัดยามเฝ้าถนนด้านละคน ส่วนตัวเขาเองคลานเข้ามาหมอบอยู่ข้างๆผมพร้อมกับเอ่ยคำพูดที่ทำความเคลือบแคลงใจให้ผมเป็นทวีคูณ นายครู รู้จักกับหมวดเล่าตรงมาก่อนหรือเปล่าครับผมอยากจะบอกอะไรที่เกี่ยวกับหมวดเล่าตรงให้นายครูทราบตั้งนานแล้วแต่ผมไม่มีโอกาสสักทีนายครูทราบไหมครับว่าเล่าตรงเป็นคนสัญชาติอะไร ประโยคสุดท้ายคำเบ้าหันมาถามผมเอาดื้อดื้อเท่าที่อัวรู้หมวดเล่าตรงเป็นสัญชาติแมวแล้วก็เป็นนายทหารสังกัดหน่วยลาดตระเวนหาข่าวของท่านนายพลวังเปา ซึ่งขึ้นตรงต่อ ซี ไอ เอ โดยเฉพาะ มีอะไรผิดสังเกตหรือคำเบ้า ผมแยบออกไปด้วยชั้นเชิงการสอบสวนเฉลยศึกตามหลักสูตรทหารพรานที่ผ่านมาอย่างช่ำชอง หมวดเล่าตรงหมวดไซแมว เขามีพ่อเป็นแก้ว แม่เป็นลาวเผ่าไทยดำ ผมเคยเห็นเขาไปประชุมกับทหารแก้วบ่อยๆที่ฐานปฏิบัติการของพวกมันสิ่งที่ผิดสังเกตก็คือไม่ว่าจะเป็นทหารฝรั่งหรือทหารไทยมาประจำอยู่ที่ดอยภูฟ้าเนี่ยมักจะหายไปไม่ได้ร่องรอยอยู่เสมอๆ นายครูควรจะระวังตัวให้ดี ผมสงสาร นายครูเป็นคนดี ผมเลยอดบอกบ่ได้ ผมเย็นเยียบเข้าไปถึงไขสันหลัง ความเคลือบแคลงใจในตัวของหมวดเล่าตรงและลักษณะพิกลพิการในรูปร่างของเขาพร่างพรายเข้ามาในจิตสำนึก ถ้าหมวดเล่าตรงเป็นคนยวนอย่างที่คำเบ้าบอก ความหายนะก็ดูเหมือนจะคลืบคลานเข้ามาใกล้ผมเสียแล้วจากการสูญหายยังไม่ได้ร่องรอยของนายแพทย์ทหารชาวอเมริกันเมื่อเดือนที่แล้ว ทำให้ผมชักจะไม่ไว้ใจผู้หมวดแมวร่างพิกลนี้ขึ้นมาทันที หรือว่าหมวดเล่าตรงจะเป็นสปายของทหาร vietnam เหนือจริงๆอย่างที่ลูกน้องผมให้ข่าวมา หรือว่าหน่วยข่าวกรองของ ซี ไอ เอ ปฏิบัติงานพลาดถึงกับจ้างสปายสองหน้าอย่างหมวดเล่าตงเอาไว้เป็นหอกคอยทิ่มแทงตัวเองเชียวหรือนี่ คำถามนานาชนิดอนระเวงอยู่ในสมองที่หนักอึ้ง ขณะนี้ถ้าหมวดเล่าตงเป็นสปายของ vietnam เหนือจริงๆแล้วล่ะก็แผนการทุกสิ่งทุกอย่างของเราข้าศึกก็คงจะทราบหมดสิ้นแล้วล่ะกระมังทันใดนั้นเองประสาทหูของผมก็ได้ยินเสียงนกที่เกาะอยู่ตามกิ่งไม้ทางด้านทิศเหนือของถนนบินแตกตื่น และส่งเสียงร้องให้แซดไปหมด ประสบการณ์ที่ผ่านมาเตือนให้ผมรู้ว่าณพื้นที่ดังกล่าวจะต้องมีสิ่งผิดปกติบังเกิดขึ้นอย่างแน่นอน คำใสคลานเข้ามาหาผมด้วยท่าทางตื่นเต้นเขากระซิบผมด้วยน้ำเสียงสั่นรัวฟังแทบไม่เป็นภาษาคน สายตรวจข้าศึกเดินมาสองคนผมเห็นแสงไฟจากบุหรี่สองจุดนายครูจะทำยังไงดีครับกระสวกมันสิเว้ยบักคำใส เดี๋ยวให้กูไปร่วมสัมมนากับมึงด้วย คำเบ้ากระตุกมีดดาบปลายปืนออกมาจากซองข้างเอวแล้วเลื้อยปลาดเข้าไปหมดอยู่ข้างๆกับกองสี คำใสหันรีหันขวางอยู่ครู่หนึ่งก็ตัดสินใจคลานตามไปด้วยท่าทางซึ่งผมก็รู้ทันทีว่า หนุ่มชาวเขาผู้นี้มีความปอดอยู่ท่วมหัวใจ แสงไฟจากบุหรี่แดงวาบเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ทุกขณะ พอทหารที่ผมยังไม่ทราบสัญชาติที่แน่นอนผ่านจุดซุ่มของทหารชาวเขาทั้งสาม ผมก็มองเห็นทหารกองโจรของผมสักสามคนปราดเข้าหาเหมือนกับโกรธแค้นกันมาแรมปี ประกายของมีดวมแวมอยู่ในความโพลเพลเบื้องหน้า เสียงคมมีดทะลุเนื้อมนุษย์ฟังดูเหมือนกับแทงหยวกกล้วยไม่มีผิด ไม่ถึงสองนาทีทหารข้าศึกสองคนก็ฟุบลงนอนกับพื้นถนน ผมรีบเข้าไปสมทบจากการตรวจสอบอย่างคร่าวๆปรากฏว่า ทหารที่ถูกฆ่าตายเป็นทหาร vietnam เหนือทั้งคู่ ผมออกคำสั่งให้ลากศพเข้าไปซ่อนไว้ในป่า แล้วจัดแจงเกลี่ยรอยเลือดที่เรี่ยราดอยู่บนพื้นถนนจนมองดูไม่เห็นสิ่งผิดปกติใดๆทั้งสิ้น แล้วกลับเข้ามาซ่อนอยู่ณที่เดิม รอตรวจการต่อไปอย่างระมัดระวัง แสงอาทิตย์เริ่มจับขอบฟ้าเส้นทางโฮจิมินห์ซึ่งมืดมิดค่อยๆสว่างขึ้นทุกขณะ ทัศนียภาพบนถนนเริ่มกระจ่างชัด นายครูชิบหายแล้วเบื้องโน้น คำเบ้ากระซิบกระซาบออกมาพร้อมกับชี้มือให้ผมมองไปยังเส้นทางที่ยาวเหยียดเบื้องหน้านั้นอ๋อ ขบวนรถบรรทุกของทหาร vietnam ที่ผมยังไม่ทราบจำนวนที่แน่นอนวิ่งเกาะกลุ่มกันเป็นงูกินหางอยู่เบื้องหน้านั่นเอง ผมใช้กล้องสนามแรงสูง ตรวจการดูอย่างตื่นเต้น แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ทำให้ผมมองเห็นการเคลื่อนไหวของขบวนรถนั้นอย่างถนัดชัดเจน รถถังหกคันรถบรรทุกสิบห้าคันคำเบ้าตั้งจำนวนตัวเลขบนเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เร็ว คำเบ้าหมุนปุ่มตั้งตัวเลขพร้อมกับบอกทิศทางด้วยความคล่องแคล่วว่องไว แล้วกดปุ่มหลอดไฟสีส้มสว่างจ้าปากก็บ่นพึมพำนับหนึ่งถึงสิบอยู่ไปมา ความตื่นเต้นทำให้คำเบ้าลืมกดปุ่มเจ้าหลอดสีส้มดังกล่าว ผมเห็นช้าไม่ทันการก็เลยเอื้อมมือไปกดเจ้าปุ่มมฤตยูนั่นเสียเอง ไฟสีแสดดับวูบลงโดยฉับพลัน ผมยกมือขึ้นดูเวลาเจ็ดนาฬิกาพอดิบพอดี ไม่ถึงสิบนาทีประสาทหูของผมก็ได้ยินเสียงกำมะนาดของเครื่องบินนานาชนิดดังสนั่นหวั่นไหวอยู่เหนือศีรษะ เมื่อผมแหงนหน้าขึ้นไปดูก็มองเห็นเครื่องบินไอพ่นแบบ เอฟ หนึ่งศูนย์ห้า สี่เครื่อง บินทลาเวฟออกมาจากก้อนเมฆเพราะก็ดิ่งปักหัวลงมาอย่างน่ากลัว เหมือนอย่างกับข้าศึกจะรู้ตัวพอเครื่องบินของฝ่ายเราปักหัวลงโจมตี รถบรรทุกทุกคันก็เลิกผ้าคลุมออกพระเจ้าช่วยแทบทุกคันมีปืนต่อสู้อากาศยานขนาดใหญ่ติดตั้งอยู่มองเห็นถนัดตาผมใจหายวาบจากเหตุการณ์ที่มองเห็นอยู่ในขณะนี้ผมไม่มีทางช่วยเหลือนักบินผู้เคราะห์ร้ายเหล่านั้นเสียแล้วบตอที่ติดตั้งอยู่บนท้ายรถบรรทุกสลุดกระสุนเข้าใส่ เอฟ หนึ่งศูนย์ห้า เป็นห่าฝน เจ้าไอพ่นผู้เคราะห์ร้าย คงจะเพิ่งตรวจการพบก็เลยเงยหัวกลับลำขึ้นและในขณะที่เครื่องเงยตั้งฉากกับพื้นดินนั้นกระสุนชุดหนึ่งของปตอก็ฉีกแผ่นหางขาดกระจุยกระจายมันก็โดนขวานจับ เครื่องชะงักและบังเกิดควันสีดำพุ่งขโมงออกเป็นทาง ชั่วอึดใจก็ระเบิดกลางอากาศเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แรงระเบิดของมันทำให้พื้นดินสะเทือนเหมือนกับเกิดแผ่นดินไหวอีกสามเครื่องที่เหลือพยายามจะหนีแต่ก็ไปไม่รอดสองในสามลำโดนกระสุนแตกอากาศพุ่งลงมงโลกเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เอฟ หนึ่งศูนย์ห้า เครื่องสุดท้ายที่บินหนีออกไปจากพื้นที่ดังกล่าวนั้นก็อยู่ในสภาพที่บอบช้ำเต็มที ควันที่ขโมงออกจากเครื่องยนต์เป็นทางแสดงให้เห็นว่าเจ้า เอฟ หนึ่งศูนย์ห้า เครื่องนั้นจะต้องโดนสะเก็ดระเบิดของกระสุนแตกอากาศเข้าไปอย่างจังเบอร์เช่นกัน ที ยี่สิบแปด ซึ่งบินคุมเชิงอยู่สี่เครื่องรีบผละออกไปจากบริเวณดังกล่าวอย่างรวดเร็ว อ่าแผนการใช้เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ของผมไม่เป็นความลับเสียแล้ว จากเหตุการณ์ที่บังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ดูเหมือนว่าฝ่ายข้าศึกจะร่วงรู้แผนการของฝ่ายเราได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนก็เลยวางแผนซ้อนแผนหลอกเครื่องบินให้มาพบกับจุดจบอย่างง่ายดายจนผมคาดไม่ถึง ชั่วเวลาไม่ถึงสิบนาทีเงินค่าเครื่องบินนับเป็นจำนวนร้อยล้านบาทก็ต้องกลายมาเป็นเศษเหล็กเฝ้าเส้นทางโฮจิมินห์อยู่นี่เอง ผมคิดถึงคำพูดของคำเบ้าขึ้นมาทันที แน่สิยิ่งกว่าแน่ขณะนี้ผู้หมวดเล่าตงนายทหารสังกัดหน่วยลาดตระเวนหาข่าวของ ซี ไอ เอ ได้แปรพักไปเข้ากับทหาร vietnam เหนือเสียแล้วถอยกลับเข้าไปซ่อนอยู่ในป่าลึกเถอะนายครู ขณะนี้ถ้าผมเดาบ่ผิดนะไอ้เล่าตงมันอาจจะวกกลับมาตามล่าพวกเฮาแล้วก็ได้ คำเบ้าออกความเห็นขึ้นมาเสียงเครื่องยนต์ของรถถังที่คำรามกึกก้องอยู่เบื้องหน้า เตือนให้ผม ต้องผละจากพื้นที่ดังกล่าวลัดเลาะป่าเสือหมอบที่หนาทึบเคลื่อนที่เข้าไปในภูมิประเทศที่ห่างจากเส้นทางดังกล่าวพอสมควร เสียงเครื่องยนต์ที่ดังสนั่นหวั่นไหว ค่อยๆห่างออกไปทุกขณะในไม่ช้าเส้นทางโฮจิมินห์ซึ่งเคยอึกทึกคลึกโครมก็เงียบสงัดปราศจากสรรพสำเนียงใดๆอย่างสิ้นเชิง สภาพของผมในขณะนี้เหมือนกับสุนัขจนตรอกไอ้เรื่องที่จะกลับขึ้นเป็นดอยภูฟ้าเห็นที่จะยาก ขณะนี้ถ้าผมเดาไม่ผิดทหาร vietnam เหนือจำนวนหนึ่งจะต้องเคลื่อนที่ขึ้นไปตรวจค้นบนยอดดอยอย่างแน่นอน ความคิดที่พุ่งขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วนก็คือ อยากจะหั่นแขนข้างที่เหลืออยู่ของหมวดจอมทรยศให้มันสมแค้น ผมสัญญากับตัวเองถ้ามีโอกาสผมจะฆ่าไอ้ทหารแมวเชื้อชาติแก้วด้วยมือของผมเองให้จงได้